Welcome back to Animal Revolt Battle Simulator ไอ้นั่นลุงเฮ้ยแล้วสาวบันนี้มึงสร้างมาไงเนี่ยโอ้โหข้างในไม่มีอะไรนะแต่ผมบอกเลยว่าสำหรับวันนี้นะครับนะตามคำขอนะครับนะก็คือนี่เลยนะเผ่า Infernal มีโครงกระดูกมากมายแล้วก็มีหัวหน้าเป็นบอสใหญ่อย่างไอ้ปอบนะครับนะปอบกับบีซึ่งคู่ต่อสู้ของพวกมันก็คือไฮด้านั่นเองนะครับนะแต่ว่าผมเหมือนว่าเอาไฮด้ามาทรมานว่ะเพราะดูพวกมันดิโอ้โหโคตรเยอะนะครับนะแล้วดูไฮด้าตัวเดียวจะทำอะไรได้นะครับนะมาดูกันว่าจะเป็นไงโดยผมจะให้หัวหน้าบอสใหญ่ไปลุยก่อนบอสครับจัดการมาเลยนี่ฉันเห็นเป้าหมายแล้วไฮด้าคิดว่าแน่ละเฮ้ยว่าไงเด้อไงนะหัวหน้าบอสโดนเดียกมึงโดนห้าหัวลุ่มเดียก ไม่เฮ้ยฉันสู้จนตัวตายอย่างน้อยก็ต่อเลือดมันสักได้สักนิดนึงก็ยังดีนี่ว่าไงล่ะ กูตายเฮ้ยบอสแล้วโดนฆ่าตายห่ามาแล้วทำไงดีเราก็ต้องไปสู้นี่แน่ไฮด้าคิดว่าแน่เอาเข้ามาดิพวกเราไม่กลัว ไม่เป็นไรเราตีมันตีอย่างนั้นแหละคือคิดว่ามันเป็นแค่ปลาไหลเป็นแค่ปลาไหลห้าหัวที่มีตัวเป็นจระเข้ตัวเหี้ยอะไรวะปลาไหลมีตัวเป็นจระเข้บ้าปะเนี่ยโอ้ยไงพวกช่วยหน่อยนั่นแหละจัดการด้วยนะ เดี๋ยวตายแล้วเตียตายมันก็ตายก็โง่อย่างนี้เลย และเผ่าใหม่ที่เราจะเล่นในไงพันนี้ก็คือเผ่า Infernal นั่นเองเผ่านี้เลยนะครับนะซึ่งมันก็มีSkeleton Warrior นะครับนะหรือว่านักรบโคดูแล้วก็ปอบนะครับแล้วก็มีตัวละครอื่นต่างๆนะครับนะที่เกี่ยวกับความตายขุมนรกว่าแต่ตัวนี้โอเคมาแล้วนะครับตะกี้ผมคลิกแล้วแม่งไม่ขึ้นราคาให้ดูเนาะ และ map แบบนี้นะครับนะก็เป็น map ที่เกมเขาจัดมาให้นะเป็น map ความตายบอกเลยว่าสวยงามอลังแท้เลยตะลึงนะถ้าผมพังตรงนี้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าร่วงกันทั้งหลังนะดูมันจะเป็นยังไงโอ้ร่วงเลย โอ้ใครสร้างมาเนี่ยโคตรกระหลงโป้งมากเลยนะอาจจะเป็นปีศาจสร้างมันก็เลยกากๆหน่อยนะโอเคนะครับนะอย่างแรกเรามาเริ่มที่ Skeleton Warrior กันดีกว่าซึ่งมันมีราคาอยู่ที่22เหรียญเท่ากับไอ้ตุ๊กเคตัวนี้เลยนะครับนะจระเข้แต่ผมบอกเลยว่าคุณภาพนั้น คุณภาพนั้นคืออะไรคือมันกัดไม่โดนคือมันตีไม่โดนนะครับนะมันตียากเลยเนี่ยเลือด700เท่ากันเลยนะแล้วเอ้ยแล้วมันกระชากอะไรอ๋อมันกัดขาอยู่นะครับนะคือความสามารถของ Skeleton Warrior ก็คือชิ้นส่วนของมันคือทั้งตัวเป็นกระดูกไงชิ้นส่วนไหนขาดไปชิ้นส่วนหนึ่งมันก็ไม่ตายนะครับนะเพราะว่ามันก็คือความตายอยู่แล้วไงมันจะตายได้ไงอีกรอบนะ ซึ่งชิ้นส่วนที่ขาดหายไปจะต้องเป็นระยางเท่านั้นนะครับนะถ้าไม่ใช่ระยางแบบเป็นหัวอย่างเงี้ยเป็นลำตัวอย่างเงี้ยก็คือไม่ตายแต่เหลือแต่ซากนะ <laughs> มันไม่ตายจริงเว้ยเพราะมันตายแล้วไงมันเหลือซากเลยเนี่ยโครงกระดูกนะอู้เท้าอยู่นี่ <laughs> ตัวแก้ทางของไอ้ตัวนี้ก็คือทอร์ดอนหรือว่าตัวอื่นอีกมากมายนะครับนะที่โจมตีเป็น mage เนาะซึ่งตัวแก้ทางตัวนี้มันมีเยอะมากนะเพราะว่ามันเป็น unit ขั้นที่ไม่ได้โหดมากนะราคาแค่22เหรียญเท่านั้นเองนะแต่ว่าไอดอนนี่มันราคา16เหรียญไงก็คือเยอะกว่าแต่ว่าโอ้โหดูดิมันตีตายตายยังตายแต่ว่าโอ้โหพอตายแล้วชิ้นส่วนโครงกระดูกนี่แตกกระจายหมดเลยนะ เลือดของไอ้ตัวนี้อยู่ที่400นะครับนั่นก็คือต่ำกว่าเกณฑ์เพราะมันเป็นสาย assassin ไงล่ะเพราะมันตีโคตรแรงเลยนะครับนะแต่ว่าเลือดน้อยกว่าเกณฑ์นิดเดียวเท่านั้นนะครับนะเท่ากับไอ้ตัวถ่วงความเจริญตัวนี้เลยนะแต่ว่าตัวถ่วงความเจริญราคามันน้อยกว่า2เหรียญไงแต่ผมบอกเลยว่า2เหรียญนะครับนะกูคิดว่า20เหรียญ คนละเรื่องกันเลยนะครับนะ2เหรียญเนี่ยแล้วผมช่วยเพิ่ม Gorilla Baby ไปตัวนึงนะเป็นสายช่วยแทงให้เลือด350เนาะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าแทงนะครับนะเป็น tank support มาโอ้โหแทงเหรอแทงเหรอโดนฟาดไปดิฟาดไปแบบละลายเป็นน้ำเลยนะครับนะโอ้โหเลือด350กูนี่โอ้โหเหลือไอ้ตัวนี้นะเลือดที่แทบจะไม่ลดเลยนะ ทำไมฮะถ่วงความเจริญเหรอออกได้แล้วมั้งถ่วงความเจริญอยู่ได้เมื่อไหร่จะโอ้ตายแล้วนะครับนะ <laughs> ผมบอกแล้วว่าไอ้ตัวนี้นะมันตีโคตรแรงไอ้ตัวถ่วงความเจริญมันไม่ได้มีโอกาสได้ตีเนี่ยผมจะให้มันยืนตีนะดูดิตีไม่โดนนะครับนะไอ้ตัวถ่วงความเจริญมันตีไอ้นี่ไม่โดนนะแต่ถ้าตีโดนก็น่าจะเจ็บพอใช้ได้อยู่นะก็เจ็บพอไปวัดไปวากับตัวละครที่ราคาเท่ากันได้นะแต่ว่าหมัดมันออกช้าไงทำให้ damage โดยรวมมันเบานะเพราะว่ามันแรงแต่ช้าไงมาฟาดฟาดฟาดอุ้ยเหลือเลือดหน่อยเดียวมาดูครับว่าชนะหรือเปล่าแล้วเลือดเดียวอุ้ยมาสู้สุดใจว่ะอุ้ยอุ้ยไอ้นั่นเลือดเหลือก็ปิ่มนึงสามารถทำให้ไอ้ตัวถ่วงความเจริญเลือดเหลือไปครึ่งหนึ่งได้เลยนะโอ้โหโหดเกินผมบอกเลยว่าคุณภาพขนาดนี้นะมันต้องเป็นสปาร์ตันอย่างแน่นอนนะครับนะว่าสปาร์ตันคือว่าเป็นนักรบคุณภาพเหมือนแล้วสปาร์ตันผสมกับไอ้เนี่ยไอ้บางระจันเนี่ยเพราะว่าโล่เนี่ยดูโล่ไม้เหมือนกันแต่ว่าคนละลายกันนะไอ้นี่เป็นลายเหล็กไงแต่นั่นเป็นลายสีเขียวผมบอกเลยนะมันคือสปาร์ตันอัปเกรดอย่างแท้จริงสำหรับไอ Skeleton Warrior นะเพราะว่าสปาร์ตันนั้นเลือดอยู่ที่นี่นะครับนะ300เนาะแต่ Skeleton Warrior นะอัปเกรดไปเป็น400และดาบของมันนะเป็นดาบดำ netherite นะครับนะแต่อันนี้เป็นดาบทองเนาะเป็นแค่ทองหรือจะสู้ netherite นะ <laughs> คนละเรื่องเลยนะครับนะมันสู้ไม่ได้แล้วซึ่งผมจะวางสปาร์ตันตัวดึงไว้ตรงนี้นะครับนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะจะไว้ตรงนี้มาสู้แบบ2รุม1นะครับแต่ว่าทีละตัวนั่นเองนะมาทีละตัวมาจัดการฟาดฟาดฟาดแกเป็นแค่โครงกระดูกแกสู้เนื้อเยื่อได้ยังไงแกไม่มีเซลล์จับตายเลยฉันมีเสียงโครงกระดูกไงอีกตัวนึงก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮ่าเดี๋ยวเวลาแกตายแล้วแกคิดว่าจะมายี่สันแกทำอะไรอุ้ยอุ้ยไม่ได้ฟันทิ้งหัว <laughs> ไม่จิ้มฟันทิ้งหัวนะครับไม่มีทางไอ้โครงกระดูกบ้านเรือแกก็ว่ากันแน่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวฟันมันอุ้ยอุ้ยตะกี้กระโดดด้วยนะครับนะอุ้ยอุ้ยเฉียวเฉียดเฉียวเฉียดอยู่เนี่ย28กับ22ที่ว่าสูสีกันอยู่นะ ถ้านอกจากเลือดและราคาแล้วจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันจากสปาร์ตันอีกนะครับนะนั่นก็คือเรื่อง damage นั่นเองเดี๋ยวผมจะทดสอบแบบ FPS ให้ไอ้นี่มันแทงนะอุ้ยอุ้ยพัดจิ้มฟันของมันนะแทงทีนะจึ๊กหนึ่งนะก็คือ20นะครับนะนี่แล้วมันก็หันตามด้วยแต่ถ้าเราเข้าไปชิดตัวมันได้เมื่อไหร่มันจะใช้เป็นดาบทันทีนะซึ่งดาบมันนะฟันทีนึง90นะครับนะเนี่ยจากที่เห็นนะเนี่ยฟันที90เนาะแต่ถ้าเป็นไอ้ Skeleton Warrior นะครับนะคือตอนนี้นะผมต้องวิ่งไปหามันให้ได้ก่อนนะซึ่งมันไม่ดาบได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ผมเลือดเท่าไหร่วะ113นะถ้ามันฟันผมนี่ฮะเหลือแค่13เท่านั้นแล้วก็ตายนะครับก็คือ Skeleton Warrior นะฟัน1ทีคือ100แต่ถ้าสปาร์ตันฟัน1ทีคือ90ก็คือฟันแรงกว่า10นั่นเองนะครับนะเข้าใจยัง
Okay.
เนื่องจากมันเป็นโครงกระดูกมนุษย์เพราะนั้นไซส์มันคือไซส์มนุษย์ก็คือ unit ขั้นหนึ่งนั่นเองก็คือโดนสามารถโดน critical ได้นั่นเองนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงโดยทีมผมนะจะราคาที่110แต่ว่าจระเข้จะมีราคาที่140ก็คือเยอะกว่านั่นเองนะครับนะซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่น่าจะชนะนะเพราะว่าจระเข้มันมี skill การสะบัดหางไงสะบัดทีนี่ก็ปลิวโอ้โหอาจจะตก map ได้เลยนะมาดูเอามองไม่เห็นเอ้าไอ้พวกนี้นะครับหน้าตาบอกกันแล้วมาเรื่องมาครับมาจระเข้มันโดน critical อ่ะเสียงหนวกหูมากเลยอุ้ยสะบัดหางนะตะกี้บอกเลยว่ามึงทำอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นครับมันมองไม่เห็นกันไงเพราะระยะมันเกินนะครับผมบอกเลยว่าแค่10 เมตรเท่านั้นแล้วมันก็วิ่งไปมาอะไรวะ โอ้ยกูต้องไปนั่งปรับอะไรใหม่อีกแล้วโอเคจังหวะนี้มาละโอเคโอเคโลกพ่อทำให้มันตายไปเลยนะมาจังหวะนี้กระโดดขี้คอโอ้ยไอตัวนั้นกระลอยตกมาตายเลยนะครับนะโอ้ยไอ้นั่นเกือบตายซึ่งโอ้โหดูมันโดน critical แล้วครับนะโดนกัดเรียบร้อยนะครับนะส่วนตัวนี้โอ้ยตายตายเลย <laughs> ตายจริงนะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยตะกี้มันยางยืดนะมันคือ bug ที่ GM ไม่ยอมแก้ ผมบอกเลยว่าไอ้พวกนี้แม้มันจะเก่งเพียงใดนะครับนะลุมเก่งแค่ไหนแต่ถ้ามันเจอไอ้พวกตัวที่มันมี skill critical หรือว่า one shot ไอ้พวกนี้มันก็จะแบบเปลืองราคานะเพราะว่ามันตัวละตั้ง22นะถ้าเทียบกับสปาร์ตันตัวละ14แค่โดน critical มันก็ไม่เปลืองเท่าไหร่นะแต่นี่22คือมันค่อนข้างจะเปลืองเลยทีเดียวนะครับนะเนี่ยดูดูดูนะฟึบเหือหายไปเลยนะเนี่ยแต่ถ้าอยากให้ประสิทธิภาพมันมากที่สุดก็คือมาเยอะๆนะครับนะให้พวกนี้มันมาเยอะๆแล้วก็เจอศัตรูที่มันตัวใหญ่ๆนะแล้วก็ถ้าไม่มี critical แต่จะดีมากนะแต่ถ้ามี critical ก็ไม่เป็นไรนะครับนะเพราะว่าพวกเรามาเยอะไง critical ไปมันก็ critical ช้านะเนี่ยดูดีดูดีเนี่ย critical ไม่ทันยังไงเราก็ฟันมันตายก่อนอ่ะเพราะว่ามันฟันทีละ100ไงทีเล็กเลือด3,000ก็ฟัน30ทีก็ตายเลยนะครับนะช่วยกันฟัน30ทีมันก็ตายเนี่ยเรียบร้อยทีเล็กตายเลยนะโอ้โหกระจอกและข้อเสียใหญ่หลวงของมันอีกข้อหนึ่งก็คือแพ้กอนั่นเองนะเพราะเลือดมัน400และกอมันปาค้อนทีละ400พอดีก็คือโดนฟาดครั้งเดียวคือตายเลยนะครับนะเนี่ยฟาดครั้งเดียวคือตายก็คือทำให้มันค่อนข้างจะเสียเนี่ยกอเหลือนิดเดียวแต่มันก็ยังสู้ได้นะเนี่ยเต็มเต็มกูตายเลยไม่ไหวไม่ไหว และอีกตัวหนึ่งก็คือ Saber Groove นะครับนะซึ่ง Groove แปลว่าปอบนะส่วน Saber แปลว่าแท่งอะไรก็ตามที่มันแหลมๆเหมือน Saber-Tooth Tiger ที่มันเป็นเสือเขี้ยวดาบนั่นเองซึ่งมันมีเลือดที่700กันทีเดียวแล้วมีราคาอยู่ที่40เหรียญด้วยกันนะครับซึ่งก็มี Werewolf ที่ราคา40เหรียญแล้วก็มีไอ้จอห์นซีน่าที่ราคา40เหรียญและก็มีไอ้พาราซอโลฟัสที่เราเพิ่งเล่นไปเมื่อวานนะที่ราคา40เหรียญเหมือนกัน เรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะโหดที่สุดในราคา40เหรียญนี้มาดูกันโดยจากที่เห็นนั้นเรื่องค่อนข้างจะใกล้เคียงกันไม่ต่างกันเยอะยกเว้นไอ้พาราซอตัวนั้นมันต่างกันเยอะมากเลยผมบอกเลยว่าถ้าปอบเจอ werewolf นี่โอกาสชนะเป็นศูนย์ถึงปอบแต่เลือดน้อยแค่ไหนก็ตามเนี่ย werewolf เนี่ยมันกระโดดกัดคือตอนนี้ werewolf โชคดีนะได้กัดทุกดอกนะถ้า werewolf มันโชคร้ายคือกัดไม่ได้ทุกดอกเลยปอบบอกกูแทงแม่งเนี่ยคิดว่าแน่เหรอ มันมีอะไรตรงตูดด้วยว่าปอบมาดิมาดิ ก็แพ้ไปนะครับนะเพื่อความชัดเจนรออีกทีหนึ่งนะครับนะว่าปอบจะชนะหรือเปล่าผมบอกเลยว่า werewolf ข้อเสียที่มันเสียปอบก็คือมันต้องกระโดดกัดเท่านั้นมันถึงจะสามารถกัดได้แต่ปอบนี่มันไม่จำเป็นนะมันแค่เดินไปแล้วก็ทิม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 เฉยๆแล้วมันจะทิมจากทิศไหนก็ได้นะ werewolf มันต้องกระโดดจากข้างหน้าอย่างเดียวปอบมันจะทิ่มข้างหลังก็ได้นะเนี่ยเรียบร้อยแพ้บอกว่าปอบเนี่ยจอห์นซีน่าบอกชิวๆแค่จอห์นซีน่ามีทำอะไรกูได้ฮะมาดินี่ก็จอห์นซีน่านะหรือว่าไอ้คิงคุงซึ่งผมบอกเลยว่าปอบบอก easy ครับโอ้ยเดี๋ยวอย่าทุบอย่าทุบอย่าทุบทุบแรงจังวะโอ้ยไม่ใจเย็นใจเย็นจริงโอ้ย กลายเป็นสาวเจ้าไปแล้ว ปอบมันจะไม่สู้นะครับนะถ้า1-1เจอกับตัวละครที่เลือดเยอะกว่าถ้าสู้แบบ1-1นะไม่ใช่ลุมนะปอบมันจะสู้ไม่ได้นะครับแบบไอ้คิงคุงอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยเว้นแต่มันจะเจอกับตัวละครที่เลือดเยอะจริงๆแต่ว่า damage น้อยเช่นไอ้พวกด้วงหรือว่าซีดาอะไรประมาณเนี้ยแบบที่มัน damage น้อยๆแต่เลือดเยอะๆปอบมันก็จะมีเวลาในการโจมตีนะผมบอกเลยว่าไอ้ซีดาเนี่ยผมบอกไปในคลิปที่แล้วแล้วใช่ไหมว่า damage มันไม่มีเลยมันแทบไม่มี damage เลยเนี่ยว่าแต่ไอ้ปอบหายไปไหนวะปอบอยู่ไหนเอ้าอยู่นี่ เดี๋ยวตัวมันถึงตัวมันก็จะเล็กนะแต่ว่ามันค่อนข้างจะถึกมากเลยนะแล้วผมบอกเลยนะปอบเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เสียงโคตรดังอย่างกับไอตัว Skeleton Warrior เลยมันตัวที่เสียงดังมากๆแล้วเสียงก็เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยด้วยนะครับนะซึ่งตอนนี้ปอบก็สามารถชนะไอ้นี่มาได้นะเพราะว่าอุ้ยกระเด็นเลยเพราะว่าไอ้นี่มันไม่มี damage นั่นเองเลยแต่ถ้าให้สู้รอบคลิปนี้ก็คงจะนาเอาเป็นว่าปอบชนะแบบขาดลอยแล้วกันนะโอเคปอบนั้นมี skill พิเศษคือ skill critical ด้วยนะโอ้โหอะไรมันจะครบเครื่องขนาดนี้นะดูดู กระเด็นนะครับนะกล้องผมจนมาที่ ตายเลยนะครับนะ ABS ปอบมันเป็นขั้น2แล้วมันก็สามารถโจมตี critical ใส่ขั้น1ได้เหมือนกับด้วงเลยนะครับแต่ถ้าผมปรับ HP คูณไปนะเป็นแบบ10อย่างเงี้ยFPS มันก็จะไม่สามารถโดนปอบ critical ได้นะมาเลยปอบกับเบคิดว่าแน่เนี่ยมัน critical ไม่ได้แล้วนะครับนะเพราะว่าเลือดมันโดน up นั่นเองเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะดีนะสำหรับ GM แล้วมาดู damage กันดีกว่าว่าปอบมันจะตีแรงดอกนึงแล้วเท่าไหร่นะยิงอ่ะอ้าว50นะครับนะนี่ คือดอกละ50ก็คือแขนข้างหนึ่งคือตี50ใช่ไหมเนี่ยถ้า2แขนก็100นะครับนะมาอุ้ยอุ้ยผมรอดนี้ได้เลยว่ะโคตรเท่นะครับตะกี้โอเคมาไอ้ปอบนะก็คือเนี่ยจิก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 เนี่ย100เพราะว่าตี2แขนแล้วข้างหนึ่งก็50ถือว่าค่อนข้างจะตรงตัวนะตายตัวแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเนี่ยมันตีโคตรรัวเลยเนี่ยจิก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 ดูมัน ผมบอกเลยว่าปอบมันเป็น unit ขั้น2เพราะฉะนั้นมันจะมีข้อเสียตรงที่แพ้คาโนทอรัสนั่นเองนะครับนะดูนะเนี่ยมาดิจิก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 โอ้โหเนี่ยปักเนี่ยดูปักโอ้โหเรียบร้อยนะเพื่อโดนซ้ำอีกโอ้โหผมบอกเลยว่าถ้าคาโน่ไม่มี skill นี้บอกเลยว่าคาโน่ไม่มีทางชนะปอบได้เลยเพราะคาโน่กัดปกติมันค่อนข้างจะกัดเบานะโอเคลองให้ลูกน้องเจอหัวหน้าดูเอ้ยพวกเราจัดการหัวหน้าเรากันเงี้ย เพื่อเราโดนกินก็แต่มันก็ตายเว้ยเราชนะเว้ยอะไรวะ3-5ใครจะชนะครับมาดูกันนี่เอาเป็น6เลยดีกว่านี่อ๋อเพราะว่าไอ้ Skeleton Warrior เยอะไปวะเนี่ยมันตีแรงมันตี7ทีปอบตายเลยเพราะมันตีทีละร้อยไงแต่ปอบมันเพื่อเรียบร้อยสู้ไม่ได้ผมบอกเลยว่าลองให้มันเจอกับไอ้ตุ๊กเคมันจะโดน critical <laughs> ตายห่าเลยครับเนื่องจากเป็น unit ขั้น2นะครับนะก็เลยโดน critical ตายเรียบร้อยนะครับนะไอ้ตัวนี้แกโดนงามเรียบร้อยไปเหลือไม่รอด ตัวทวงความเจริญก็เช่นกันนั่นจะมาเป็น unit ขั้น2มันจะโดน critical ตายหาอย่างโง่ไปเลย เรียบร้อยครับไอ้นี่ปิวเลย เอาไม่ตายเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรโหดนะครับนะไอ้นี่ไม่ตายบอกมากัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยตะกี้กาดบังนะครับนะไปลอยตัวนั้นก่อนไอ้ตัวนั้นโดนเต็มๆนะแต่นี่ไม่โดนพวกผมมีการดมาเลยก็โดนอุ้ยเฮ้ยตายคาอากาศโคตรเท่ส่วนนี่ไม่ต้องสืบข้ามไปเลยดีกว่า ชัดเจน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ตักเตือนกันได้ด้วยถ้าผมลืมอะไรก็บอกกันได้ด้วยนะครับนะแล้วแค่ฟังเพลงก็รู้แล้วว่าคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับนะคลิปหน้าลงคอนเทนต์นะไม่ใช่ไร้สาระโอเคแล้วเจอกันพรุ่งนี้ไม่ก็มะรืนนี้จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย